สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับ Vlog ATK นะแต่ว่าตอนนี้ตอนแรกผมใส่เสื้อสีแดงที่เป็นเสื้อ Attacker นะครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเสื้อสีดำละเพราะฉะนั้นพอเราเปิด Vlog ก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อก่อน เดี๋ยวไม่เฟี้ยวนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 2 กับ CEO บอมที่วันนี้เซตเป็นทรงแหลมเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าเปิดรับทรัพย์
ทรงแบบญี่ปุ่น โฮเซนไม่ใช่อันนี้ซูซูรัน
ของมึงเหรอโอเซน
โฮเซน <laughs> แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราเปิดปุ๊บเราเข้ามาข้างในเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าอีกทีนึงนะครับ
ทำอะไรก่อนทำอะไรก่อนเนี่ย
ฮะ ไม่รู้มันยื่นมาให้พี่ทำไมมันบอกให้ผมไปเปิดบล็อก
นั่นน่ะสิ เอาแค่นี้อ่ะไปเดินกันต่อ
เดี๋ยวให้พี่บอมเขาจัดการก่อน นี้เรา reverse เรายังไม่บอกว่าเราอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูป้ายข้างนอกอีกทีนะครับเรา
เขามองทางนู้นหรือเปล่า
ไม่ควรเราควรไปเปิดข้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นมา <laughs> อยู่นี่ครับเราอยู่กันที่คาเมลอส ต้องมี S ด้วยมี คาเมลอสสตูดิโอ นะก็วันนี้มาถ่ายงาน PUBG Thailand Series 2024 เฟสที่ 1 นะครับผม รอบนี้สถานที่ค่อนข้างสวยงามนะครับผมก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไร <laughs> ยังไม่เห็นเลยดิ ยังไม่เห็นเลยดิว่าข้างในมีอะไรผมรู้เพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เปิดเข้ามาป๊าบ รู้หลาหมาเห่านี่ให้ดูมุมมองถ้าเกิดว่าเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ทางซ้ายก็เป็นที่รับรองนั่งกินข้าวขวามือ นี่คาเฟ่อย่างสวยงาม ไปถ่ายพี่กันหน่อยพี่กำลังเทชาไทยเลย
ไอ้คุณอุ่น
เฮ้ยผมเรียบร้อยแล้วชาเขียวเฮ้ยเฟี้ยวหวานน้อย ไปดูครับป๊าบเดินเข้ามา เจอห้องน้ำ ตากล้องเราเป็นผู้หญิงแต่ว่าเราเปิดไว้ป๊าบ ป๊าบโดนแบน แต่มีกลิ่นนะ อาจจะเผลอมีคนอยู่ด้วยเมื่อกี้ อันนี้ก็คือโซนถ่ายนี่มีตู้เซฟด้วย ตู้เซฟแบบในหนังจัมเปอร์อะโดดเข้าไปเอาตังค์อะ ป๊าบข้างหน้าเป็น พัดลมอะไรบางอย่าง <laughs> นะครับผม ร่างแยกพี่บอมเจอยังร่างแยกพี่บอม โบกมือหน่อยครับพี่บิว โบกมือนะครับ นี่คือร่างแยกพี่บอม ตรงเดียวกันเลยนะฮะแอบดูหน่อยแอบดูหน่อยเขาแต่งตัวกันอยู่ นี่เขาแต่งหน้ากันอยู่เดี๋ยวเขาหลุดยิ้มไม่ได้เดี๋ยวแก้มเลย นี่ดีกว่าเขานั่งเล่นกันอยู่ สวัสดีกล้องนะครับสวัสดีกล้องนะครับ
ครับ
นี่แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ครับผมแคปชั่นครับผมเป็น manager ของไดคาร์บอนนะฮะ
บ้านอยู่ไหนครับ
พี่บอกพี่ก็รู้สิ <laughs> บอกทำไมล่ะ
<laughs> เป็นไงปีนี้ไดคาร์บอนเอา อันดับเท่าไหร่อันดับเท่าไหร่
ถึงจะบอกว่าเพิ่งขึ้นแต่ก็เล็ง top five ไว้นะฮะ
เอาตั๋วเลยไหมตั๋วเลยไหม
อาจจะไปถึง top 3ก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะแต่ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่า
เอแพ็กต้องมี
เดี๋ยวแล้ว
นะ
เดี๋ยวคนแช่งแล้ว
เดี๋ยว
3อันดับสุดท้ายมาแล้วคอมเมนต์มาแล้วเนี่ย run แล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าต้องมองสูงไว้ก่อน
ได้ใช่ใช่เป้าหมายมันเราต้องตั้งเป้าไว้สูงๆแล้วเราไปให้ถึง
ถูกนะถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนะฮะนี่คือไดคาร์บอนนะครับเดี๋ยวรอถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันต่อ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ
จัดไป เฮ้ยเรามาเจอกับ caster ที่เรียกได้ว่า นะตอนนี้น่าจะรวยที่สุดในประเทศไทยละ นี่คือ
สวัสดีครับผม
caster F Frame นะครับดูเสื้อด้วยนะ
สวัสดีครับ
Get Rich
สปอน
รวยจัด
สปอน
นะ
สปอน Attacker ครับ
โกโก้ไปนะครับผม
ว่าไงครับ
ก็เดี๋ยวคุณอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมสัมภาษณ์จากข้างบน
อีหยังวะ มิติใหม่ในการสัมภาษณ์เหรอ
ถูกต้องครับเป็นไงบ้างครับสบายดี
วันนี้สบายดีครับผมก็
อันนี้บ้านผมเอง นะก็กล้องคงเก็บไม่ครบนะตรงนี้
เริ่มแล้วครับ เริ่มสายเริ่มตาจะปิด แล้วตอนเย็นนี้มีภาคอีกนะ ตื่นตั้งแต่ตี 5:30ตอนเย็นมีภาค5 โมงถึงกี่โมง4 ทุ่ม
5 โมงถึง 4 ทุ่ม
บันเทิงแน่นอน
เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผม ไมเกรนแดกตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วที่หัวข้างซ้าย
หมายถึงว่า หัวศีรษะ
ครับผมมีหัวเดียว
อ๋อ อะไรที่จะมาถามตอนไหนวะ
ไม่น่า work <laughs> นะก็ประมาณนี้อ่ะไปดูโซนถ่ายรูปฝั่งนู้นดีกว่า มาตรงนี้ก็มีในส่วนของเปียโนให้เล่นกันนะครับอยากฟังเพลงอะไรครับวันนี้จดจำเพลงนี้กำลังมาเลยเดี๋ยวผมโชว์เลย แน่ เฮ้ย ลืมแล้วเดี๋ยวไว้ค่อยโชว์ นี่เขากำลัง กล้องในกล้องในกล้องอีกทีหนึ่งนะครับผมเขากำลังดู ทีมเขาเล่นคอนเทนต์อยู่เนี่ยมีฝั่งนู้นเป็นถ่าย คอนเทนต์ด้วยนะครับผม อาหารนี้เขาถ่ายอยู่อาจจะไปรบกวนการทำงานเขาอันนี้ก็เป็นฝั่งของทีมงานจาก FPS Thailand นะครับก็ จะเป็นแบบพวกมินิเกมอะไรอย่างงี้นะถ่ายฝั่งนู้นนะครับ ประมาณนี้ตัวนี้ก็ถ่ายได้ทุกโซนแล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ เราไปดูโซนภาพนิ่งเนีกว่ย ว้าบ นี่เห็นเสื้อแดงๆก็รู้เลย ว่าทีมงานเรานะครับตอนนี้ทำ เดี๋ยวรอเสื้อใหม่อีกประมาณ20ลายนะ บอกไว้ก่อน ให้พี่บอมทำให้นะฮะ นี่โซนถ่ายรูป ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ วัน Media Day เดี๋ยวถ่าย insert อะไรเพิ่มเติมไปให้ดูกันนะคร่าวๆก็ประมาณนี้มีจุดถ่ายรูปจุดแต่งหน้าอะไรต่างๆนะครับผมไม่มีอย่างเดียว คิ้วกูเนี่ยไม่มีโอ้โหเพิ่งบวชมาไม่เฟี้ยวเลยไปก่อนเดี๋ยวไปดู insert กัน ปาดขึ้นข้างบนแล้ว
หนูมีเกมให้พี่เล่นใช่ไหมพี่มองอันนี้นะ แล้วพอพี่เงยหน้าขึ้นไปอ่ะ ถ้าพี่มองหน้าใครใครมองหน้ากันอ่ะคนนั้นแพ้ มันจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้มองอ่ะนึกออกไหมมีคนหนึ่งที่จะไม่ได้มอง โอเค หมดละ
จบแล้วครับคอนเทนต์เพราะว่าไปเดี๋ยวข้าว